Thank you, thank you, thank you, thank you. Trời ơi, phê lắm thiệt.
You happy?
อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะคะทุกๆคน เต้ากวางน้อยของเรานะคะ ก็ยังนั่งแกะกล่องของขวัญที่บรรดา FC ส่งไปให้อยู่นะคะ น้องนั่งแกะของขวัญไลฟ์สดตั้งแต่1ทุ่มจนตอนนี้ใกล้จะเที่ยงคืนแล้ว น้องก็ยังนั่งแกะของขวัญวนไปนะเพื่อนๆ และยอดคนดูเนี่ยก็ไม่ลดเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะดึกแค่ไหนคนก็ยังดูน้องนะคะ ตอนนี้ล่าสุดคนเข้ามารับชม 130,000 แล้วที่สำคัญยอดกดหัวใจนะคะ ทะลุไป 15 ล้านแล้วนะคะ โธ่เต้ากวางน้อยของป้า นี่ใจคอจะนั่งแกะของขวัญทั้งคืนเลยหรือไง น่ารักจังเลย